สวัสดีค่ะ ชาว Hubber นะคะแหมหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2023 แล้วนะคะ ข่าวแรกของปีนี้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เกมเด็ดเกมดังนะคะกับ VALORANT ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยวิดีโอ CINEMATIC นะคะ REVELATION เพื่อเตรียมเข้าสู่ Episode 6 ค่ะ พร้อมกับเปิดตัวแผนที่ใหม่อีกด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ายเพลง เอ้ย ไม่ใช่ ค่ายเกมสิใช่เขาเป็นค่ายเกมค่ะทุกคน เขาได้เปิดตัวออกมาแล้วนะคะ ซึ่งภายในวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นถึงชีวิตของเหล่า agent ค่ะ ซึ่งในวิดีโอเนี่ยก็จะมีแบบแอบหยอดหยอด service ให้แฟนๆ ได้ยิ้มกันมุมปากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรสแล้วก็คิวจอยด้วยค่ะ แต่ว่าส่วนที่เข้มข้นเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งคู่หูนะคะ Controller อย่าง Astra แล้วก็ Harbor ที่เจอกับแผนที่ใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจะไปเจอแผนที่เนี้ยแล้วก็เข้าไปจนกลายเป็นผู้บุกรุกเลยนะคะทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหล่า agent คนอื่นๆ ก็ต้องถูกเรียกตัวกลับไปรวมตัวกันเพื่อป้องกันพื้นที่นั้นนั่นเองค่ะ เป็นการเปิดแผนที่ใหม่เลยนะคะกับโลตัสนั่นเองแบบเข้มข้นสไตล์ Riot Game ค่ะสำหรับโลตัสนะคะก็เป็นแผนที่จากประเทศอินเดียค่ะ เช่นเดียวกับ agent คนล่าสุดที่เขาเปิดตัวมาอย่าง Harbor นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจค่ะก็เข้าไปดูได้ใน trailer ของ map Lotus นะคะเขาลงไปแล้วชื่อคลิปว่า City of Flowers Lotus Official Map Trailer VALORANT นั่นเองนะคะ ส่วนแผนที่นี้ก็เล่นได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ มีหนึ่งไฮไลท์นะสำหรับแผนที่นี้ค่ะ ถ้าใครได้ดู trailer หรือว่าได้ลองเล่นแล้วเนี่ยมันจะมีประตูกล ประตูวิเศษหมุนได้สร้างความสับสนกันเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะพอ map ใหม่มาค่ะ map เก่าเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปปรับปรุงกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของแผนที่ Bind แล้วก็ Breeze นะคะจะถูกนำออกไปปรับให้สมดุลมากขึ้นค่ะ ส่วน Lotus แล้วก็ Split นะคะที่หลายคนคิดถึงเนี่ยก็ถูกกลับนำมาแทนที่ค่ะ มาที่ด้านแอนิเมะกันบ้างนะคะ แต่ว่าแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเขาสร้างมาจากเกมค่ะ นั่นก็คือ NieR Automata Ver 1.1a เอาสิ มีเวอร์ชั่นแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถรับชมได้แล้วนะคะ ทาง Bilibili นั่นเองค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ วันที่ 7 มกราคม เวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะ เขาก็ได้ลง episode แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ค่อนข้างดีถึงดีมากดีมากที่สุด เพราะว่างานภาพเนี่ยก็สวยนะคะ เป็นการใช้ภาพ 3D มาประกอบกับ 2D ได้อย่างลงตัว ทำไมตังพูด 3D แล้วก็ 2D ก็คือ 3D กับ 2D เนี่ยมาประกอบกันได้อย่างลงตัวนั่นเองนะคะ สร้างความอลังการแบบว่าไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามต่อนะคะ ก็อย่าพลาดนะ ทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ทาง Bilibili นั่นเองจ้า มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะคะกับเกม Survival อะ accent ชัดไหม กับ Sons of the Forest นะคะเราเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมทางแล้วนะครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยเพราะว่าเป็น AI หลังจากที่ The Forest นะคะจบไปนานแสนนานแล้วนะ ข่าวนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวแบบเกมเมอร์สายเดินป่าเนี่ยได้ตื่นเต้นกันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเกม Sons of the Forest นะคะเกม Survival สยองขวัญซึ่งเป็นภาคต่อของ The Forest เนี่ยที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี 2018 นู่นนะคะ โดย N9 Game เนี่ยนะล่าสุดค่ะทาง IGN เขาก็ได้มีการเปิดเผยวิดีโอตัวอย่างนะ รวมถึงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเกมนี้นะคะ จากการทดลองเล่นรอบสื่อไปแล้วค่ะ คลิปมีชื่อว่า Sons of the Forest Exclusive Hand-on Preview นะไปดูกันได้นะคะสำหรับ Preview วันนี้เราก็จะเห็นเลยว่า เฮ้ยเกมเนี่ยเขามีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือเพื่อนร่วมทางนั่นเองที่เป็น AI ค่ะ โดยมีชื่อว่า Calvin นะคะ เมื่อเริ่มเกมเนี่ยเราก็จะได้เจอกับ Calvin ค่ะ ซึ่งเขาเป็นทหารที่รอดชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตก แล้วก็มาเผชิญชะตากรรมนะคะ ติดป่าเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละ ทีนี้ค่ะ เราก็จะสามารถมอบหมายงานให้เขาช่วยทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต้นไม้ การเก็บของหรือว่าการช่วยต่อสู้นะคะ แต่ว่าก็ น้องก็จะเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเหนื่อยเนี่ยก็ต้องนอน ถ้าหิวก็ต้องกินนะคะ หรือถ้าเราทำตัวไม่ดีใส่คาวินเนี่ยเขาก็จะดื้อด้วยค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ feel แบบว่ามีเพื่อน AI มาเล่นด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบโอ๊ยฉันไม่ชอบเลย ฉันชอบแบบว่าอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแต่ว่ามันสนุกกว่านะคะเขามีอีกหนึ่ง option ค่ะ ก็คือสามารถฆ่าคาวินได้ด้วยนะคะฆ่าตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วคาวินก็จะหายจากเราไปตลอดกาลนะคะ ฟังดูโหดร้ายนิดนึง แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถนัดสำหรับเล่นคนเดียวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อเราดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็แน่นอนว่าจะพบกับตัวละครเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งจะสามารถเจอเพื่อนร่วมทาง AI เหล่านี้ได้ทั้งการเล่นแบบโซโล่แล้วก็ในโหมด Multiplayer เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะคะ เขามีกำหนดวางจำหน่ายบน PC ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ มาถึงฝั่ง e-sport กันบ้างนะคะ แหมไม่ได้อัปเดตนานเลยเนอะตอนนี้ก็ยังเป็นข่าวการ farewell อยู่นะคะ เริ่มต้นกันที่ XERXIA ROV ค่ะ ก็ได้ประกาศ farewell นักกีฬาทั้ง 3 คนไปแล้วนะคะ มีเดย์บาสแล้วก็แม็กนะคะ ซึ่งทางเพจ XERXIA เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณนักกีฬาทั้ง 3 คนนะคะ บอกประมาณว่าถึงแม้ว่า 3 คนนี้เนี่ยจะอยู่ภายใต้สังกัด XERXIA เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยก็จะถูกตราตรึงอยู่ในจิตใจของ XERXIA แล้วก็แฟนๆไปตลอดกาลนะคะ ขอบคุณทั้ง 3 คนเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเล็กๆของ XERXIA นี่แหละ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความทุ่มเทในการฝึกซ้อมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเดินไปทางไหนนะคะ ทางครอบครัว XERXIA เนี่ยก็พร้อมจะเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จอยู่เสมอค่ะ โอเค move on ค่ะ เราต้องไปต่อนะคะ มาที่ฝั่ง XERXIA VALORANT กันบ้างค่ะ แน่นอนว่ามีการโยกย้ายใช่ปะอ่ะ ก็ต้องมีทีมใหม่ไงคะทุกคน วิดีโอเปิดตัวนะคะของเหล่า member เหล่านักกีฬาเนี่ยใกล้แล้วค่ะใกล้อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ใกล้จะเผย line up ปี 2023 แล้วนะคะ ก็กดติดตามกันไว้นะคะ รวมถึง hubber.gg เนี่ยก็จะมาบอกทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ farewell ไม่แพ้กันค่ะ กับ PSG Esport ROV นั่นเองนะคะ ล่าสุดก็ farewell นักกีฬาทั้ง 4 คนแล้วนะคะ มีทั้งเกตโค้ชป้อม MJ แล้วก็ยุดนั่นเองนะคะ ทางเพจ PSG Esport ROV เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมกับบอกว่าเกตเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งนะคะ มากความสามารถแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลย แล้วก็เป็นสีสันให้กับทีมอีกด้วย ส่วนทางโค้ชป้อมนะคะก็เป็นพี่ชายเนอะที่แสนดีคอยดูแลน้องๆ แล้วก็ทำหน้าที่โค้ชได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ และ 2 น้องเล็กนะคะก็ถือเป็นเด็กที่เก่งมากๆค่ะ MJ กับยุทธนะ ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกในระดับโปรลีกนะคะ แต่น้องๆเนี่ยก็ฝึกฝนกันอย่างหนัก แล้วก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยค่ะ แต่แน่นอนค่ะอย่างที่ตังๆบอกไปหลายครั้งมากๆ ว่าทุกการ farewell มันเป็นเรื่องธรรมดาของวงการ e-sport นะคะ มันจะมีการโยกย้ายทีมแบบนี้เสมอแหละ ยังไงนะคะ hubber.gg PSG Esport ROV เองเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้เหล่านักกีฬาเดินก้าวต่อไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเลือกไปทางไหนก็ตามค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ยังคิดถึง PSG Esport ROV อยู่นะคะแล้วยัง move on ไม่ได้เนี่ยตังๆก็แนะนำว่าให้กดเข้าไปดูนะคะ โดยเฉพาะเขามีคอนเทนต์จับฉลากของขวัญปีใหม่ถ้าใครยังไม่ดูนะคะ รับรองว่าสนุกลุ้นน่าติดตามมากๆ ก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์กันด้วยนะคะ รวมถึงรายการ Hub Short ของเราด้วยนะคะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันรวมถึงกดแชร์ได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์มาบอกว่าแบบอยากให้ตังๆดำเนินรายการแบบนี้นี้ก็ได้นะ พอดีว่าตังไปส่อง TikTok มา แล้วก็เห็นว่าแบบ เฮ้ย TikTok Hubber เนี่ยคนดูเยอะนะ แต่ว่าเน้นการอ่านแบบ monotone เทปหน้าตังๆมา เทปหน้าเดี๋ยวตังๆมาแบบ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Hub Short อ่ะ ใครสนใจคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ